สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมก็เอาภาพบรรยากาศ outing นะครับ 18 หลุมที่สนามกอล์ฟ BANGPRA หมุดดำหลังสุดเลยนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ 18 หลุมนะครับ ก็จะมีระยะทางวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 7,300 หลานะครับ สนามกอล์ฟ BANGPRA นะครับ เป็นสนามกอล์ฟที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็เป็นสนามภูเขานะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ที่นี่มีที่พักนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่สนใจที่จะออกรอบนะครับ แล้วก็นอนพักสัก1คืนนะครับ ที่นี่เป็นสนามกอล์ฟมาตรฐาน 18 หลุมนะครับผม วันนี้ผมก็มา outing กับชาวแก๊งนะครับ ก็จะมีนักกอล์ฟอาชีพด้วยนะครับ แล้วก็นักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับ ปะปนกันไปนะครับ ก็มาออกนะครับ กับบรรดาเพื่อนๆโปรๆนะครับ ที่แท่นดำนะครับ แท่นหลังสุดนะครับ สนาม BANGPRA นี่ปกติมันตี 18 หลุม แท่นขาวเนี่ยผมก็ว่ายากแล้วนะครับ เพราะว่ากรีนของสนามภูเขาเนี่ย ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ถึงจะอ่านลายของเขาออกนะครับ แล้วก็ layout ของสนามกอล์ฟ BANGPRA ก็ท้าทายมากๆเลยนะครับ ยิ่งไปเล่นแท่นหลังสุดนะครับ back tee นี่บอกตามตรงนะครับว่าโคตรยากมากๆครับ rough ที่นี่จะเป็นหญ้ามาเลแบบนี้เลยนะครับ เหนียวๆแข็งๆนะครับ ทุกหลุมเลยนะครับ ส่วนลายบนกรีนนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้แค่เบาๆนะครับ ต้องมาลองพัตต์เองครับ เราจะรู้ว่ามันสนุกมากๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีการปรับสวิงนะครับ เอาต้นแขนซ้ายนะครับ ขึ้นมาอยู่ทางด้านหน้าหน้าอกนะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็คือสามารถตีบอล flight draw ได้นะครับ จากการ set up แบบนี้นะครับ ถูกผิดยังไงนี่ก็ไปลองทำกันดูนะครับ เพราะว่าผมลองทำแบบนี้แล้วมัน work กับผมนะครับ พาร์ 4นะครับ 450 กว่าหลานะครับ ตีขึ้นเขานะครับ คิดไม่ออกเลยครับ ยังไงก็ต้องหยิบ driver แล้วครับวันนี้ นี่ครับ โอ้โห มีดิวครับ ต้นแขนซ้ายตึงครับ ไปเสพแม็กอินลอยมานะครับ ในวิดีโอนะครับ YouTube นะครับ ก็เอ๊ะ ทำไมต้นแขนซ้ายของแม็กอินลอยเขามาอยู่ข้างหน้าตลอดนะครับ ก็ไม่รู้มันทำยังไงนะครับ ก็เลยลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ปรับวงกันไปเรื่อยๆครับ ตามจริตของนักกอล์ฟ Amateur Weekend นะครับ วงของโปรโจนี่คือวงของคนที่ตี 320 หลานะครับ แบบพื้นๆเลยนะครับ วงแน่นมากๆเลยนะครับ หลุมนี้ผมบอกตามตรงนะว่าอีกยาวไกลมากครับ หัวไม้7นี่เป็นไม้เดินทางช็อต2ของผมเลยนะครับ ของวันนี้นะครับ เป็นวันพระเอกเลยนะครับ สนามสวยมากนะครับ ผมชอบบรรยากาศมากเลยครับ ที่เป็นภูเขานะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้นะครับ เสียงนกสายลมนะครับ แสงแดดนี่มาครบเลยนะครับ โอ้ดูวงโปรโจครับ แน่นมากๆนะครับ หลุม6พา4หลุมนี้นะครับ เป็นหลุมแฮนดิแคป1นะครับ คือกรีนถูกยกสูงมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขาด้วยนะครับ ที่นี่นะครับ ถ้าเกิดเราไดไม่อยู่ในแฟร์เวย์นะครับ ไปอยู่ใน rough นะครับ ต้องเจอหญ้ามาเลยแน่นอนครับ ช็อตนี้ผมก็ระเบิดทรายขึ้นไปนะครับ ช็อตที่3นะครับ เดี๋ยวดูลายนะครับ หลุม7พา5นะครับ ระยะ650หลาเลยนะครับ ดูจากใน GPS นะครับ ช็อต2ผมก็เดินทางด้วยหัวไม้3นะครับ แล้วก็เหลือประมาณระยะ150นะครับ แต่ว่าคิดว่ามันเป็นทางลงนะครับ ก็เลยตีเหล็ก8นะครับ ปรากฏว่าสั้นหน้ากรีนนะครับ จริงต้องควรตีประมาณเหล็ก7นะครับ ตีตามระยะได้เลยนะครับหลุมนี้ แล้วก็กรีนนี่เดาไม่ถูกครับ ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ วิธีการเล่นลูกสั้นนี่ พอมานั่งดูแล้วนะครับ การเล่นถ้าเราไม่รู้ทางขึ้นหรือลงเนี่ย เราควรที่จะโยนเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วให้มันหยุดนะครับ ลูกพิชลูกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้ารู้เหลี่ยมทางลาดทางลงทางขึ้นนะครับ chip and run ก็ดีครับ แต่วันนี้ผมดูด้วยตาแล้ว กะไม่ถูกครับ ไม่รู้ครับว่ากรีนมันหลอกเราตลอดเลยครับ ว่ามันเป็นทางลงแต่จริงๆเป็นทางขึ้นอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นทางดูเป็นทางขึ้นแต่มันเป็นทางลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องมาลองดูเองนะครับ ใครยังไม่เคยมาสนามกอล์ฟ BANGPRA นะครับ แนะนำนะครับ 1 ครั้งนะครับ คนมาสนามนี้สักทีหนึ่งนะฮะ นี่คือความมึนของผมนะครับ วันนี้ ดูเป็นทางลงนะครับ แต่มันเป็นทางขึ้นนะครับ พัตเตอร์ หรือว่าเล่นลูกสั้นนี่ให้แรงไม่ถูกนะครับ ก็วันนี้อยากจะแชร์นะครับ เรื่องต้นแขนซ้ายนะครับ ในตำแหน่งของ driver นี่มันมีผลกับบอล flight เลยนะครับ ลดลูก fade ออกขวาได้นะครับ อันนี้ผมก็ไปซ้อมไดนะครับ แล้วก็ดูจากใน YouTube นะครับ แล้วก็เอ๊ะเราลองมาทำดูนะครับ คนอื่นไปลองทำกันได้ผลยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมเจอมาไหมนะครับ 3 พัตนี่เป็นเรื่องที่ไม่ได้ฮือฮามากมายนะครับสำหรับกรีนที่สนามกอล์ฟ BANGPRA นะครับ สนามกอล์ฟ BANGPRA นี่เป็นสนามที่คนญี่ปุ่นนะครับ มาตีกันเยอะนะครับ เหมือนคนญี่ปุ่นจะชอบสนามนี้นะครับ ผมมาทีไรก็จะเจอคนญี่ปุ่นนะครับ เกาหลีบ้างนะครับ แถวนี้นะครับ ห้องอาหารในคลับเฮาส์นะครับ ก็จะมีเมนูอาหารญี่ปุ่นนี้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับ สนามกอล์ฟนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ มาเช้าเย็นกลับกันได้เลยนะครับ ชิลๆฮะก็มาถึงหลุมพา3นะครับ ที่ขึ้นชื่อความสวยติดระดับโลกนะครับ สวยยังไงก็ลองดูพิจารณากันด้วยตาเองนะครับ จะเรียกว่าเป็น signature ของสนามกอล์ฟ BANGPRA ก็คงจะไม่ผิดนะครับ
ชน
พี่ออมต้องด่าแล้วพี่ออม เขาต้องด่าแล้วพี่ออม
ที่โปรวุฒิบอกว่าต้องด่าแล้วพี่ออมนะครับ <laughs> คือมันมีเรื่องเล่านะครับ มันมีหลุมก่อนหน้านี้นะครับ มีคนหัวร้อนนะครับ ในกลุ่มผมนะครับ <laughs> กลุ่มเราก็จะเอามาล้อนะครับ เอามาแซวกันนะครับ ตีกอล์ฟก็อย่าไปเครียดนะครับ ชิลๆนะครับ สบายๆนะครับ ถือซะว่าเป็นการพักผ่อนไปนะครับ จะดีกว่านะครับ มั่วไปนะครับ ลูกนี้นะครับ โอ้ หน้าทิ่มนะครับ อยู่ในรัฟนะครับ
เบา
ขอจบไม่ใช่เหรอ โทษได้ไหมล่ะ พี่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ
น้องโจนะครับ โจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้เป็นโจ๊กเกอร์ประจำทริปนะครับ คือเหตุการณ์มันก็คือผมอะจะขอจบครับ แล้วน้องมันก็พัดมาต่อครับ ก็เลยแซวกัน ปั่นป่วนมากนะครับ เด็กคนนี้ครับ <laughs>
โอ้โห โอเคครับไม่เป็นไรพี่ออม
ตกลายละไม่ใช่
ยอมใจ
โอ้พัดสวยนะครับ น้องนิกกี้นะครับ เตรียมตัวนะครับที่จะไปสอบโปรปลายปีนะครับ ตีระยะอะไรทุกอย่างได้แล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็น โปรคนหนึ่งนะครับ semi-pro คนหนึ่งนะครับ ประจำกลุ่มนะครับ ซึ่งขาดแค่ใบ cer อย่างเดียวนะฮะ วันนี้ก็ ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่อง game plan มากนะครับ เพราะว่าไปด้วยความที่มันไกลนะครับ ผมสมองผมนะครับ ความรู้สึกผมไปโฟกัสเรื่องของระยะนะครับ แล้วก็ พยายาม control driver นะครับ tee shot นะครับ ให้มีระยะที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่สูญเสียเรื่องของทิศทางนะครับ
อุ้ยดีว่ะเอ้ยไปถึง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 โอ้
เยี่ยมครับจานอม
เฟดว่ะ
ไม่เป็นไรมุมดีพี่จะ
ไปไหนอะโจ
เฮ้ยพี่อ้น
โอเค
ขวาเหมือนเราอ่ะโอ้ยขวา
ดีว่ะ
โอเค
น้อยกว่า
กลางแฟร์เวย์
ชนต้นไม้ไปเลย นั่นแหละเต็มต้น
มีดึงหน้าดึงตานะครับ ต้องตัดออกนะครับเอาลงไม่ได้นะครับ มันจะติดเรทนะครับ 18 บวก <laughs> ลูกนี้ตีไปติดต้นไม้ครับ ขึ้นไม่ไหวนะครับ แล้วก็ ต้องมาระเบิด rough อีกนะครับ โหหญ้ามาเลยเยอะมากเลยครับที่นี่ มาดูลูกชิปสวยๆโปรโจนะฮะ โหวงโปรโจตอนนี้คือแน่นมากๆนะครับ พี่วุฒิช่วยปรับไว้นะครับ โอ้โห ถึงก็มีคำกล่าวเลยนะครับว่า เรียนกอล์ฟมา 5 ปีนะครับ เจอพี่วุฒิ3ถาดไปนี่รู้เรื่องเลยครับ ใครอยากมารู้เรื่องก็แวะมานวลจันทร์ได้นะครับ มา คุยเล่นนะครับ มาซ้อมกอล์ฟด้วยกันนะครับ กับพวกผมนะครับ ที่นวลจันทร์ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่รักในกีฬากอล์ฟนะครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กลุ่มพวกเรานะครับ ก็จะมีเริ่มมีจัด outing นะครับ แล้วก็เริ่มมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามาจอยกันนะครับ ก็จะปักหลักกันอยู่ที่สนามได NJ นะครับ ตรงแถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
เอาลูกเลี้ยวออกเลย
จะตั้ง ถุงนะครับ ซ้อมกันอยู่ตรงแถวหน้าร้าน JPR 11 นะครับ ร้านโปรทิวลายไทยนะครับ ใครมาสนามนี้ก็จะต้องรู้จักโปรทิวลายไทยนะครับ ช่วยกันพัฒนาเกมกอล์ฟนะครับ โดยมีนักกอล์ฟมืออาชีพนะครับ คอยให้คำแนะนำนะครับ สำหรับใครที่ซ้อมกอล์ฟอยู่คนเดียวนะครับ แล้วอยากจะพัฒนาเกมกอล์ฟอยากจะหาเพื่อนหากลุ่มนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ไม่ได้จำกัดอายุเพศ หรืออาชีพอะไรนะ ไม่ได้สนใจนะครับ เราสนใจแค่ว่า คุณ มีหัวใจนะครับ ที่ชื่นชอบหลงรักหลงไหลในกีฬากอล์ฟนะครับ แล้วก็คุยกันเป็นภาษากอล์ฟนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม หมดแรงแล้วนะครับผมวันนี้โอ้โหเบ่ง driver อย่างเดียวเลยนะครับ เวลาหมดแรงนี่สังเกตตัวเองนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการ สวิงโดยการใช้แขนนะครับ ตัวจะไม่ค่อยหมุนแล้วนะครับ ก็จะมีลูก shank เกิดขึ้นให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ มาดูวงนะครับสวิงนะครับของโปรวุฒิพงศ์นะครับศรียพันธ์นะครับวูสเตอร์ของเรานะครับ เป็นโปรที่เล่นอยู่ในทัวร์นะครับ ที่ไทยนะครับ โปรวุฒิจะเป็นโปรที่ตีแม่นมากๆเลยนะครับ ในทุกๆไม้เลยนะครับ
ขวาไปตัวเดี๋ยวจะต้องลายเป๊ะเลย
แล้วก็พี่ใหญ่นะครับประจำกลุ่มนะครับ
มันควรออกไหนดีวะควรออกตรงเหรอ
ท่านอูดนะครับผมต้อง
เออเราตีเลี้ยวขวาเราก็ต้องขึ้นซ้ายนะ
ตรงเปี้ย
เขาทำอะไรของเขานะ เขาจะตีตัดมุมนั้นนะครับ แล้วก็จะ cut fade นะครับ แต่ว่าลูกมันไม่ข้ามนะครับ มันก็เลยทะลุต้นไม้นะครับ ออกมาตรงนี้แล้วก็เคาะนะครับ ก็เคาะมาอยู่ตรงแฟร์เวย์นะครับ แล้วก็ตีจากช็อตนั้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีโทรศัพท์น่าจะ heat นะครับ ค้างไปนะครับ ก็1ชิปนะครับ ขึ้นไป ได้เก็บนะครับ ปรากฏว่ามันเก็บโบกี้ไม่ได้นะครับ ลงมาด้วย double เลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลุม 18 นะครับ ขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะครับ ทุกๆการติดตามนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ
ออมน่าจะ double นะหรือ triple นี่แหละ
Subscribe หรือแม้กระทั่งทุกๆการกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ การทำคลิปนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ